นะครับอีกหนึ่ง part ครับผมรถสไลด์ก็มาถึงแล้วครับนี่ระบบสไลด์ของเราเป็นรีโมทคอนโทรลโอ้โหทันสมัยครับ รถสไลด์ของเราก็จะเป็นรถสไลด์โคราชนะครับก็จะวิ่งยาวนะครับไปจนถึงจังหวัดเชียงรายอุปกรณ์ safety อุปกรณ์ความปลอดภัยพร้อมครับเดี๋ยวจะนำสุดหล่อคันนี้นะครับมุ่งสู่ภาคเหนือของเราจังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวรอเตรียมความพร้อมสักเล็กน้อยครับ ลูกค้าท่านใดนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเราสามารถที่จะมีบริการรถสไลด์นะครับ ส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับค่าใช้จ่ายก็เดี๋ยวคุยกันได้นะครับเป็นกรณีพิเศษไป นะครับ มาแล้วครับ แคป Prerunner นะครับ 2.8 ขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ธรรมดานะครับแต่ง GRS เต็มระบบแบบนี้เลย ยัดใส่ล้อ 18 นะครับยาง 275 เก็บงานอักษรสีดำรอบคันบันไดข้างนะครับเป็นตะแกรงของไลโน่ roll bar เหล็กทรงปืนกันชนท้ายนะครับ BSM นี่ครับพร้อมเดินทางครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับจังหวัดเชียงรายด้วยที่ ให้ความไว้วางใจนะครับโตโยต้าโคราช1988 ของเรานะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลเราก็บริการถึงจุดหมายปลายทางให้กับลูกค้าอย่างแน่นอน นะครับนี่ก็จะเป็นน้องโจนะครับที่จะไปส่งที่จังหวัดเชียงราย นะครับราคาค่าตัวรถของน้องคันนี้นะครับราคารถเปล่าก็จะอยู่ที่ 141,000 บาทนะครับยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่ง คันนี้ก็น่าจะแต่งไปราวๆ 80,000 ถึง 100,000 บาทนะครับประมาณนี้ ลูกค้าก็จะเอาไปใช้ในสวนในไร่นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับขึ้นรถสไลด์ประมาณนี้แล้วกัน นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักหาแชมป์ได้เลยนะครับผม ตอบช้าไปก็กราบขออภัยด้วยนะครับก็จะพยายามไล่ตอบ คอมเมนต์ของลูกค้าทุกๆท่านนะครับใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาได้ครับ สวัสดีครับ